สุจีค่ะทุกคนวันนี้ขอเรียกตัวเองว่าอา เพราะว่าหลานมาเที่ยวบ้านต้อนรับหลานเฟรมค่ะ หลานเฟรมวันนี้มีมาบ้านอาก็เลยแบบว่าอยากจะทำเครื่องดื่มแบบ summer ให้หลานลองดู
อย่างนี้อันไหนที่สะดกน้ำ
หลานดูมาแล้วไง วันนี้ลืมบอกเมนูของเราก็คือตะไคร้ส้มจี๊ดน้ำผึ้งโซดา ปังไหม
ปัง
ในขณะเดียวกันอาก็หาสากหาครกแป๊บหนึ่ง แล้วอาก็จะเตรียมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยนะคะซื้อได้ที่ร้านชีวิตจิตใจนะ สวนจิตตะเด้ง น้ำผึ้งสวนจิต ทีนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือว่าอาจจะเอาตะไคร้มาทุบ ปุ๊บอาจจะใส่ในนี้แล้วก็ใส่เหมือนคล้ายๆจะทำชา ก็คือให้กลิ่นอโรมามันออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะบีบส้มจี๊ดลงไปใส่โซดาแล้วก็กินกับน้ำแข็ง Cheers อาทุบหลานหั่น ใส่ลงเข้าโหลพรัวนี่ตอนนี้โหลเราก็เต็มไปด้วยตะไคร้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลานกดน้ำร้อนใส่เลยค่ะ หอมไหม โอเค ได้แล้ว สวยงามตอนนี้เราจะให้เวลาตะไคร้ ได้คายกลิ่นอโรมาต่างๆออกมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เขาเรียกว่า brew คือการ กลั่นกรุ่นนะคะอันนี้เรากำลัง brew ชาตะไคร้อยู่
หอมมาก
ทีนี้เรามาบีบส้มจี๊ดกัน หอม หอมส้มจี๊ด ดี ด้วยความที่ส้มจี๊ดเนี่ยเขาเปรี้ยวมาก เราก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำตะไคร้สีเขาจะแบบว่านัวๆนิดนึงนะคะ ไม่ใสจะทีเดียว แล้วก็จะปรุงด้วย น้ำผึ้งสวนจิต ใส่ส้มจี๊ดเลย ชิมก่อน ว่ารสเป็นยังไงบ้าง เปรี้ยวสุด เอา เกลือ จริงๆนะ ต้องเบิ้ลเข้าไปเลยอะกับตะไคร้อะพูดจริง อาจจะ ตำตะไคร้ให้หมด อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะวิธีการของอาก็คือ ใส่ น้ำที่เราทำเป็นน้ำตะไคร้กลั่นเอาไว้ แล้วก็มีน้ำส้มจี๊ดแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ ใส่ลงไปเลย ทางสวยมาก เอาให้ดู สวยมาก ถึงขั้นต้องปั่นแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคน อาว่าเราต้องปั่น นะคะ ในเมื่อมันจะไม่ให้กลิ่นเราหนักขนาดเนี้ย มันถึงจุดที่เราต้องเอาลงปั่นนะคะทุกคนปั่นค่ะ
ถ้าไม่ได้ต้องไปตุ๋นนะ
โอเค มาค่ะทุกคน ชิม สุด ขมเลย หลานมาชิมคือขมเลยอ่ะ แต่มันดีนะ มันขม ต่างมากเห็นนะทีนี้เราจะมาใส่โซดา หาที่สรุปคือทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะ แต่ไม่มีที่เปิดโซดาว่ะ มีสิคะ มีสิ สนุก สนุกมาก ชิมแบบ เพื่อความชัวร์เป็นการสุดท้าย
ได้นะ
อาว่านะผึ้งอีกนิด แล้วก็ส้มอีกหน่อย เว้ย ตอนนี้ผึ้งหมดรังแล้วนะคะ ใส่ผึ้งจะหมดรัง ได้แล้วเนี่ย กด จึ๊บ สวยมาก ได้เยอะเหมือนกันเนาะ สาดเอาไปหนึ่ง Cheers ดี เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นดีกว่า น้ำแข็งเพิ่ม
ดี
เนาะ เชียร์ค่ะหลาน คือหลานเนี่ยเป็นหลานของพี่ต่อยซึ่งเป็นพี่ที่แบบว่าเคารพนับถือสนิทสนมกันมาก ดี สดชื่นเพราะว่าบางทีอ่ะทุกคนบอกว่าเจ๊จะกินแต่ชามันร้อนนี่มันหน้าร้อนแล้วเจ๊ยังพาจิบชาอีกห้องหนูไม่มีแอร์นึกปะ เจ๊เข้าใจจริงๆดังนั้นเจ๊ก็เลยพาทำเมนูหน้าร้อนเป็น summer drinks ดีกว่าเดี๋ยวจะหาเมนูแบบนี้มาให้อีกบ่อยๆจะได้ไม่ต้องเป็นชาอย่างเดียวนะคะ ฟินอะ
ดีเนอะมันแบบเย็นขึ้นมาเลย
มันสดชื่น คือส้มจี๊ดเนี่ยมันให้ฤทธิ์เย็น ตะไคร้ฤทธิ์ร้อนคือเวลาแจ้ทำ drink หรือว่าทำกับข้าวอ่ะอยากจะให้มัน balance ระหว่างของฤทธิ์เย็นกับฤทธิ์ร้อนนะคะ
อืม
ทุกคนก็คงเห็นกันดีอยู่ว่าตอนที่เราถ่าย drink กันเมื่อกี้เนี้ย ฟ้าสว่าง <laughs> ตอนเนี้ยหลานมานี่
ก็ยังอยู่นะ
ฟ้ามืดแล้วแล้วก็แบบว่าหิวแล้วเนาะแก ไปกินข้าวผัดกันไหมซะหน่อยอุ้ยลืมว่าแม่แจ้ซื้อแกงมาให้แกง ขี้เหล็กแล้วแจ้ก็มีใบเหลียงอยู่แล้วก็มีไข่เค็มด้วย
แน่นแล้วแน่น
แน่นแล้วไม่ต้องออกไปไหนแล้วเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการไม่ทำอะไรวันนี้แล้วเราก็ได้ทำเยี่ยงนั้นจริงๆวันนี้เนี่ยเมนูที่เรากำลังจะ cooking กันก็คือใบเหลียงนี่เจ๊ไปซื้อมาจากเลมอนฟาร์มนะคะแล้วมาผัดกับไข่ที่เจ๊ไปได้มาจากงานพี่โจนจันได เหลือตั้ง4ลูกเนี่ย ฉีดน้ำมันฉ่ำๆไปจุกๆ เอาผักลง กินได้2วัน ระหว่างนี้ค่ะอย่าทิ้งของค่ะตกลงรอบกระทะเนี่ยเราต้องใช้ให้หมดนะคะ ขอชิมนิดนึง ชอบมากแกงขี้เหล็ก อ่ะนี่คือจานของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ ช้อนก็ต้องเป็นช้อนเบอร์นี้ทุกคน ดูหน้าอาค่ะ ช้อนชามเท่านั้นนะคะ ใกล้แล้วลูก ดี ไข่เค็มไงไข่เค็ม มาค่ะ เชียร์ไปแล้วตอนนี้คือหม่ำกัน ให้ทุกคนดูนะคะวันนี้สิ่งที่เราจะทานกันก็คือแกงขี้เหล็ก เหลียงผัดไข่ มานี่ เหลียงผัด
ไข่ผัดแหละ
ไข่ผัดเหลียง ค่ะคุณ วันนี้โฮมมี่มาก กับทุกๆอย่างที่ทำ กินด้วยกันแกกินไปเมาไป feel นี้เลยนะถ้าคุณผู้ชมกำลังแบบว่า นั่งคนเดียวอ่ะแล้วกินข้าวเนี่ยเหมือนกินแล้วเมาไปด้วยกันนะ
ในวันที่ พักผ่อน ปกติละของเฟรมเป็นยังไง แบบนี้แหละ
เหรอ
แบบนี้
ฉันคิดว่าเธออยู่กับอาต่อยแล้วเธอไม่เป็น
เป็นแต่ว่า เราก็จะไปนั่งเมากัน แบบนี้เลย
ทุกคนตอนนี้ไฟมืดมากเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต่อยซึ่งเป็นอาแท้ๆ <laughs> อันนี้เป็นอาปลอมๆอายืมซึ่งพี่ต่อยเนี่ย
อาปลอมๆอายืมยืมกันมา
วันนี้ happy birthday นางไปทำบุญมาแล้วก็นางกำลังจะมาที่ห้องของเรา เราก็เลยจะตระเตรียมอะไรคิ้วๆนิดนึงเอาไว้ให้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งวันเกิด ตอนนี้เราก็จะ เสิร์ฟพี่ต่อยด้วยน้ำภูเขา ทุกคนเมื่อกี้นี้พี่ต่อยบอกว่าอีกประมาณ5นาทีจะมาถึงนะคะตอนนี้จะว่า ต้องเริ่ม ทำอะไรดีวะ น้ำภูเขานอร์เวย์เรา เพราะว่าพี่ต่อยกับน้องเฟรมเนี่ยเขาดูคลิป แล้วเขาก็มาถามว่า เวลาอาไปเอาน้ำภูเขาทำไมนะอาเอาแค่2ขวดทำไมอาไม่เอามากกว่านั้น ตอนนี้เราจะมารินน้ำภูเขาลงแก้วกันนะคะ
ความต่าง
เสียงเพราะมาก เดี๋ยวจะลองเอาน้ำก๊อกเรามารินให้ดูไหม
เข้าแลบค่ะ
อันนี้เป็นน้ำก๊อกนะคะ ไม่ได้เลย นะแต่ว่ามาแล้ว พี่ต่อยมาแล้ว
ยังไงยังไงแล้วเป็นไงแล้วแผนเราเป็นยังไงเนี่ย
แผนเราก็คือเปิดมาแฮปเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เซอร์ไพรส์มากมา
ขอให้พี่ต่อยมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรง
ย อุยใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
น้องแพรถ่ายรูปให้คุณอาหน่อย
เซลฟี่เซลฟี่หน่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ เป็นของที่ชอบมาก
ก็หลานไง
แล้วหลานบอกแน่นอนหลานบอกแน่นอน
หลาน ซื้อ
หลานซื้อ น้องแพรตรงไหนดีลูก
เย้
นี่ขอบคุณค่ะ เป่าเลยนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เป่าเล ย
เย
เย้
้ขอบคุณค่ะ
ลงรถมาเหนื่อยๆก็ต้องมาเป่า
ลงรถมา
เราจะมาเฉลิมฉลองกันด้วยน้ำภูเขาจากนอร์เวย์
แล้วก็ โอ้ ขอให้ได้ไปกินด้วยตัวเองด้วย
ใช่ไหมคะ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณมากเลยเพราะว่าเห็นอปอนไปเอาด้วยความยากลำบาก
หลาน ใช่
เป็นเกียรติมาก
เอ๊ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ไหม
เปิดไฟสิลูก
อย่างไร
นิดนึง
นิดนึงไฟจงมา
โอ้ยต่าง
เย้ ชีสนิดนึ
มากชีสนิดนึงขอบคุณค่ะ
ง Cheers Happy birthday
เป็นเกียรติมากขอบคุณค่ะ
Fresh
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอาบุญมาฝากนะคะทุกคน
ไป พี่ต่อยหิวไหมอ่ะมีข้าว
เจ๊จริงๆเจ๊ไม่หิวหรอกแต่แบบ
มีนะ
มีเมื่อกี้ก็ซื้อไก่มาเห็น
ที่กินกัน
สอง choice
ไก่น่ากินนี่ไงกินไอ้นี่กัน
อ๋อไก่
อ๋อคือ
เรามีสองช้อยส์
สองช้อยก็คือ